สมหวัง ฝนตกแล้วสมหวัง <laughs> มินนี่ออกมายัง <laughs> ไปหาเห็ดมานะครับ <laughs> มินนี่ตามมา ฝุ่น ตามดีมากเลยมินนี่เนี่ย
โอ้โหทำไมอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยส้มอะ
ตระกูลแมวส้ม
ดูดาว แก๊งแมวส้ม ใครที่สุดชนะ
อ้าว
นี่
มินนี่เหรอ
<laughs> ชัดเจนว่าตัวไหนน่ารักสุด หรือว่าฮาชิ เอ้าฮาชิไปไหนแล้ว
หายแล้ว
ไปแล้ว เฮ้ย
ตกล่อง
โอ้ยวิ่งไปไหนเลยนะ อันเป็นไงบ้าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้าว อัน
เฮ้ย
อัน
อันนี้ตกไหมเนี่ยฮะ
ตกไหมเราอะมาสัมภาษณ์หน่อย คุณรู้สึกว่าไงบ้างครับ
ตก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  มานอนทำไมแถวนี้
คุณคิดอะไรคุณถึงจะนอน
เฮ้ยเฮ้ยตกไม่ได้ชัดเจนเนี่ย
เออ เอ๊ะแล้วก็อีกคนคุณรู้สึกไงครับที่มานั่งอยู่ข้างบนตรงนี้ครับ
ว่าพวกคุณจะนอนอะไรกัน
ว่านะตกได้เลยอีกนิดนึงอ่ะ
อย่า
ว่าแล้วว่าแล้วไม่มีผิด ดียังไม่ตกดีต้องเกาะได้
โอ้ย
นอนสบายเกิน
เดินสบายอะดูมินนี่ไม่อยากเป็นเหมือนฮารุโอ้เปลี่ยนท่านอนเลยมินนี่ไม่อยากเป็นเหมือนฮารุ
ไหลตัวดีกว่า
เออไม่อยากเป็นเหมือนฮารุ ว่าไงเราอะจะลงไหม ไม่ลง
ไม่ลง
จะลงอะ
อ่ะ
อ่ะแยกที่นอนละ ไม่อยากนอนตรงนั้นเดี๋ยวกลัวตกอีก
อ่ะ อีกตัวลงแล้ว
ลงแล้ว
ปะ ปะเอาเข้าห้องให้เจนอาหารรู้ไป เดี๋ยวไลน์คลิปให้หน่อยเร็ว ไลน์คลิปให้หน่อยเร็ว
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยค่ะ บ๊ายบาย